โอ้ พอดีไปเอาข้าวครับ ไปเอาข้าวพันธุ์ กลับมาเกือบจะเสร็จแล้ว โอ้ ก็ดูว่า จะไถแบบไหนนะ กับเจ้าคูโบต้าครับ เกือบเสร็จแล้ว ได้เกือบได้หวานแล้วครับ ผมว่ามันไม่มีมันไม่จมนะ เนี่ยมันเป็นดินอย่างเงี้ยครับแล้วรถไถเขาไม่กล้ามาลงให้อะ เขาบอกว่าเขากลัวจม แต่แต่ถ้ามันจมเนาะ แต่ถ้ามันจมนี่ ควายน้ำหนัก น้ำหนักมันก็เยอะเนาะมันก็ต้องควายก็ต้องจมสิ ถ้ามันจมอ่ะ ก็ลงไถเหลืออีก เหลืออีกหนึ่งสองสามสี่สี่บิ้ง เหลืออีกสี่บิ้งก็ เสร็จแล้ว แล้วก็จะได้หว่านข้าวต่อเลย หว่านข้าวแล้วก็เอาลอตเตอรี่มาปั่น แต่มันก็มีบ้างแหละครับเพราะมันเป็น ที่เราเปิดหน้ามันออกถ้าไม่เปิดหน้ามันก็ไม่เป็นไรหรอก แต่ถ้ายกยกผานเร็วมันก็ พุ่งได้ โอ้ มันก็ไม่เป็นไรเนี่ยแข็งโป๊กเนี่ย แต่เราจะเหยียบรอยมันไม่ได้นะครับ เหยียบเหยียบไปตรงที่ไถแล้วอ่ะ เราก็ค่อยไอ้นั่นเอา ค่อยเบียงเบียงเอา โอ้ย โอ้ ตายายตายายเจอลมแรงตีลังกามาอยู่ข้างล่างเลย เดี๋ยวคอยเขามาก่อนเดี๋ยวยกขึ้นไปคืน โอ้ ดูคอยดูว่า ผมเสียวแต่ตรงนี้เลยครับเปิดหน้า เออ ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไร ไปได้สบายๆเลย นี้ถ้าถ้าไม่กลัวฝนนะครับก็ตาก ตากไว้สักสองวันสามวันนี่ มาปั่นแล้วได้สวยเลย แต่เรากลัวฝนครับ เราก็ต้องรีบทำ เพราะมันมันจะเข้าพรรษาแล้ว มันจะหมดวันหมดหมดวันหวานแล้ว แต่ถ้าดำอ่ะใช่อยู่ แต่นี่หวานเราก็ต้องทำให้มันเสร็จวันนี้ โอ้ นี่แหละครับ สิ่งที่ทุกคนกลัวว่าจม แต่มันก็ไม่จม มันก็ไปได้ รถไถคันไหนมาก็กลัวจม รถไถคันไหนมาก็กลัวจม เจอเจ้าคูโบต้า สี่สิบเจ็ด แข็งโป๊กครับ มันก็มีอ่อนมีนุ่มอยู่บ้าง โอ้ มาหว่านข้าวตัวเองครับ เขาหว่านจนงอกจนหมดแล้ว <laughs> เหลือคนเดียว น้ำไม่แห้งสักที โอ้ เจอกับคูโบต้าไปแล้วเป็นไง ไม่มีจม โอ้ย วิ่งแบบสบายๆ ไอ้ตรงที่ผมเสียว ก็ หมดแล้ว หมดแล้วครับ หมดที่เสียวแล้วครับ หมดที่เสียวแล้ว ทีนี้ก็ไม่ต้องกลัวแล้ว ที่เสียวที่ผมเสียวก็คือตรงนี้ ตรงนี้มุมนี้แล้วก็ตรงนี้ แต่ก็หมดแล้วแหละครับหมดที่เสียวแล้วไม่ต้องกลัวแล้วทีนี้ วิ่งแบบสบายๆเลย โอ้วิ่งสบายๆหมดเสียวแล้วครับ หมดแล้ว ตรงที่เสียวตรงที่อะไรก็หมดแล้ว หมด ไม่ต้องกลัวแล้วตอนนี้ ไม่มีที่จะจมอีกแล้ว อ๋อมีที่นุ่มอยู่ตรงนี้ ก็เลย เขาไม่กล้าหรือว่าแบบไหน อ๋อที่ผมบอกว่านาเปิด ก็เลยไม่กล้า ไม่กล้าไถนะ แต่ผมว่าไม่เป็นไรหรอก อ๋อรอย รอยเหยียบแล้วมันนุ่มครับ ก็เลยไม่กล้า ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวผม ไปเอาข้าวมาหว่านก่อน ครับ